ดูดวงชาวราศีธนู ผ้าปิดตาหลุดจะเห็นทุกอย่าง เราเห็นอะไร เห็นแสงสว่างมนจันทรา จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่น เกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมผ้าปิดตาหลุดนะผมบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ปิดกั้นล้อมรอบตัวท่านเอาไว้ ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำย่ำแย่รู้สึกนะครับถูกปิดกั้นโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตา ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายหรือเรื่องราวต่างๆคนอิจฉาให้ร้ายก็พยายามปิดตัวท่านเอาไว้ พยายามยัดเยียดความเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวของท่าน ยัดเยียดความ นะผมไม่มีเพื่อนคบ ไม่มีแฟน ไม่มีความรัก ไม่มีสติปัญญา ครับตัวคุณไม่มีทางได้ดีหรอกตัวคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกตัวคุณไม่มีทางที่จะพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองได้หรอก นี่คือสิ่งที่ท่านโดนยัดเยียดให้ แต่ชาวราศีธนูอดทนอดกลั้น จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีต้องไล่สิ่งไม่ดีออกไปก่อนก็คือผ้าปิดตานั่นแหละครับ เราผ้าปิดตาเปรียบเสมือนผ้าอาภรณ์ นะผ้านุ่มห่มของท่าน ท่านหลุดออกมาจะได้เห็น ความจริงใจของท่าน เพราะว่าสิ่งต่างๆที่โดนกลั่นแกล้งนะผมการที่บอกกล่าวเล่าสิทธิ์บอกทางด้านเรื่องไม่ดี ใครจะเชื่อล่ะว่าคุณเป็นคนดีใครจะเชื่อล่ะว่าเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารี ใครจะเชื่อล่ะ ในเมื่อโดนใส่ร้ายตลอดเวลา แต่ผ้าหลุดนะผมผ้าเสื้อผ้าอาภรณ์หลุดจะได้เห็นตือโต้ จะได้เห็นเครื่องในล่ะ เห็นข้างในในตัวท่านจะได้รู้หมดนะ ว่าท่านเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี นะครับว่ามีของดีหรือเปล่าใช่หรือไม่ครับเพราะฉะนั้นถ้าผ้าปิดตาหลุดก็เปรียบเสมือนดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ดวงชะตาของคุณจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเอื้อมมืออีกหน่อยก็จะได้แก้วแหวนเงินทอง อดทนอีกหน่อยนะเพราะผ้าปิดตาจะหลุดแล้ว การที่ใครบางคนจะมาของง้อคืนดี นะครับตอนดีอ่ะใครๆก็มาของง้อคืนดีนะ แต่ถ้าตอนที่ท่านยังนับตกทุกข์ นับยากจนลำบาก ตกต่ำเบี้ยดิน ใครจะมาของง้อคืนดี ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาคุณตกตำแหน่ง เพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทอง ก็แปลว่าดวงชะตาจะเปิดแล้วไงครับ ผ้าปิดตาจะหลุดแล้วนับเสื้อผ้าอาภรณ์หลุดปุ๊บจะได้เห็นเครื่องใน บ่งบอกได้เลยว่าจิตใจที่อ่อนโยนนะผมดวงชะตาเปิดใครเห็นใครก็รักสาวก็หลง นะผมผ้าอาภรณ์หลุด มีความสุขขึ้นมาทันทีทันใด นะผมสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงนี้จะได้ดีจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผัน จะมีใครบางคนนะผมเพศตรงข้ามที่จะเข้ามา สนับสนุนค้ำชู หนุนนำโชคชะตาท่านมาช่วยทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินก็ได้ มาช่วยทางด้านเรื่องค้าขายเป็นพ่อค้ามาช่วยกันค้าขายหรือมาช่วยกันทำบัญชี นะผมปรับปรุงพัฒนาทำให้ดวงชะตาของท่านดีขึ้น ปรับเปลี่ยนแปรผันเพราะว่าตามันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มันไม่ต้องไปงัดข้อต่อสู้กับใครอีกต่อไปมันเสียเวลาเปล่า ครอบครัวของท่านจะตกตำแหน่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะผมสองสามีภรรยาจะนั่งลื่นเริงสังสรรค์นะผม จะนั่งสงบสติอารมณ์ไม่พร้อมที่จะไฟไม่พร้อมที่จะต่อสู้กับใครบางคน ดวงชะตานี้อยู่เงียบๆคนเดียวดีที่สุด นะผม ไปศึกษาเล่าเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์ดวงชะตาจะเปิดตกตำแหน่งดอกบัว ดวงนี้นะครับผมอดทนอดกลั้นกว่าจะพ้นตมมาแล้วจะได้นะครับผมออกมาส่องแสง จะได้ค้นพบได้ปรับปรุงได้พัฒนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้นำทางให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่พูดอะไรโปรดรับฟังอย่าน้ำเต็มแก้วหรือเด็กอายุน้อยกว่าชี้นำทางอะไร นะโปรดรับฟังอย่าน้ำเต็มแก้ว เพราะว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะถูกปลดปล่อย นกสีขาวกำลังปลดปล่อยในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีผ้าปิดตาหลุดเสื้อผ้าละพรก็หลุด นะผมทุกคนเห็นหมดนะผมว่าท่านเป็นคนดีมีจิตใจโอบอ้อมอารี สติปัญญาศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมดวงชะตาทุ่งข้าวตกตำแหน่งตั้งครรภ์ มีเงินทองไหลมาเทมา ดวงตานะผมเปรียบเสมือนท่านได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งทำให้ท่านมีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น ดวงชะตาสุขสมสมหวังตั้งใจหมายนับส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีให้กับใครบางคน การที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์นะครับผมระวังให้ดีนะครับผมจะมีคนมาขัดขาขัดขา จะสะดุดล้มตกตรงกลางคางทันนะครับผมเพราะฉะนั้นทำให้ท่านระแวดระวังเป็นพิเศษในโชคชะตา หัวใจโดนทิ่มแทงโดนเลื่อยมัด ด้วยเวทมนต์เพราะฉะนั้นระวังคนกลั่นแกล้งสิ่งที่มองไม่เห็น การที่ท่านจะปลดล็อกถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ใช่ครับ ผ้าปิดตาหลุด จะเห็นทุกอย่าง นะผมเสื้อผ้าพอหลุดนะผมคนอื่นจะได้รู้ว่าเราเป็นคนดี เปรียบเสมือนนะครับ เปรียบเสมือนนะครับ ไม่ใช่ให้หลุดจริงๆนะ ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่าน นะครับ ปรับปรุงพัฒนามีใครบางคนพยายามผูกมัด นะครับ จะทำให้ท่านตกต่ำ หรือว่ายัดเยียดความไม่ฉลาด เอ็งมันเป็นคนไม่ฉลาด ไม่มีสติปัญญา เอ็งเป็นคนไม่มีการศึกษา นะผม อย่าไปสนใจคนดูถูกแบบนั้น คนแบบนั้นต้องไล่ไปให้ไกล เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์มีเงินทองเงินล้านไหลเข้ามานะผมท่านจะเห็นโอกาสทองไง จะเห็นโอกาสที่ดี โอกาสหาทรัพย์สินเงินทอง โอกาสที่จะประสบความสำเร็จออกเดินทางไปต่างแดนต่างถิ่น ไปไกลถึงต่างประเทศ นะผมความเล่าร้อนของท่านจะบังเกิด ดวงนี้จะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ จิตใจที่เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ นะผมดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี จะไปทางซ้ายดีหรือจะไปทางขวาดีก็ต้องคิดให้รอบคอบ เพราะว่าดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะว่าศัตรูหมู่มารก็มีเยอะพอตัวอยู่ นะผมผ้าหลุดเมื่อไหร่จะได้เห็นว่าคนไหนมาดีมาร้าย ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับ ครับรับฟังนะผมราศีธนูต่อกันยาวๆท้ายคลิปนะหมอซันทำคลิปของชาวราศีธนูไว้แล้ว สำหรับท่านที่ต้องการรับฟังกันต่อยาวๆรับฟังต่อกันยาวๆนะครับชาวราศีธนู
ดวงชะตาราศีธนูประจำเดือน บทนำ ราศีธนูเป็นราศีที่มีความกระตือรือร้นมองโลกในแง่ดีและรักอิสระ ในเดือนนี้ชาวธนูจะได้พบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ มากมาย ซึ่งจะช่วยผลักดันให้คุณได้พัฒนาตนเอง และก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างมั่นคง ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูส่งผลให้คุณมีพลัง และแรงขับเคลื่อนในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยม คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำมาใช้ในการทำงานได้อย่างดีนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการนำเสนอไอเดียของคุณต่อเจ้านายหรือลูกค้า เพราะคุณจะสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนและน่าสนใจ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในที่ทำงาน อาจมีความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าแต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวและมองโลกในแง่ดีของคุณจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้อย่างราบรื่นพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาจุดประนีประนอมที่ทุกฝ่ายพอใจ ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อราศีธนูส่งผลให้คุณมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน อาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตการทำงานระยะยาว และกำหนดเป้าหมายความสำเร็จในอาชีพของคุณ สำหรับชาวธนูที่ทำงานอิสระ หรือเป็นเจ้าของกิจการเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างก้าวกระโดดคุณอาจได้รับโอกาสในการขยายกิจการหรือได้ลูกค้ารายใหญ่ ที่จะช่วยผลักดันธุรกิจของคุณไปอีกระดับอย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ เพราะอาจมีความเสี่ยงแอบแฝงอยู่ ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการเงินของชาวธนูคุณจะมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทางอาจเป็นการได้รับโบนัสพิเศษ จากที่ทำงานหรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษที่คุณทำ ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากจับจ่ายใช้สอยมากกว่าปกติ เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์ที่กระตุ้นให้คุณต้องการความสุขจากวัตถุภายนอกแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินไปพยายามแยกแยะระหว่างสิ่ง ที่จำเป็นและสิ่งที่เป็นเพียงความต้องการชั่วครู่ชั่วยาม ในช่วงกลางเดือนคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อาจเป็นการได้รับชำระหนี้ที่ค้างค้างมานานหรือได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวควรพิจารณาการออมและการลงทุนในรูปแบบต่างๆเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ช่วงปลายเดือนระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือการตัดสินใจลงทุนที่เสี่ยงเกินไป เพราะดาวเนปจูนอาจทำให้คุณมองสถานการณ์การเงินในแง่ดีเกินจริงควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่คุณไว้ใจก่อนตัดสินใจเรื่องการเงินที่สำคัญ สำหรับชาวธนูที่กำลังวางแผนซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่ เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการศึกษาข้อมูลและเปรียบเทียบทางเลือกต่างๆแต่ยังไม่ควรตัดสินใจทันทีให้รอจนถึงเดือนหน้าจะดีกว่าเพราะคุณจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและชัดเจนมากขึ้น โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้ชาวธนูจะได้พบกับโอกาสมากมายที่จะช่วยพัฒนาตนเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีธนูจะช่วยเสริมสร้างทักษะการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์ของคุณทำให้คุณมีโอกาสในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่จะได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือการฝึกอบรมที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสายอาชีพของคุณอย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะมันจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาตนเอง และเพิ่มโอกาสความก้าวหน้าในอนาคต ช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่า หรือคนรู้จักที่นำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจ หรือการร่วมงานที่น่าสนใจ แม้ว่าในตอนแรกอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่อย่ามองข้าม เพราะมันอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตของคุณได้ สำหรับชาวธนูที่กำลังมองหาโอกาสในการเปลี่ยนงาน หรือย้ายที่ทำงานเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัครหรือติดต่อหาข้อมูลคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีและอาจมีโอกาสได้สัมภาษณ์งานที่คุณใฝ่ฝันอย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางหรือศึกษาต่อในต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่มีค่าและช่วยเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น หากมีโอกาสเช่นนี้เข้ามาควรพิจารณาอย่างจริงจังเพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคุณ นอกจากนี้เดือนยังเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการทำธุรกิจของตัวเอง หากคุณมีไอเดียที่อยากทำมานานนี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมในการลงมือทำให้มันเป็นจริงแต่ควรวางแผนอย่างรอบคอบและรับฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ด้วย ด้านความรัก สำหรับชาวธนูที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความหวานชื่น และความเข้าใจกันมากขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีธนูจะช่วยเสริมสร้างความรักและความเสน่หาในความสัมพันธ์ของคุณคุณและคู่รักจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น และมีความเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กน้อยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจเป็นเรื่องการสื่อสาร ที่ไม่เข้าใจกันหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันในบางเรื่องแต่ด้วยความอดทนและความเข้าใจคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้พยายามเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคู่รัก และหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์